โมเดลเครื่องยนต์เครื่องบินไอพ่น ส่วนใหญ่จะให้มาในกล่องของโมเดลที่มีรายละเอียดขั้นสูง โมเดลที่สวยๆเนี่ยที่มีอยู่ตอนเนี้ย จะเป็นของ tamiya 1:48 tamiya 1:48เนี่ยจะให้เครื่องยนต์เครื่องบิน ของ Mig15 คือเครื่องยนต์ Klimov VK1 อันนี้รายละเอียดจะสูงสุดละตั้งแต่ลองประกอบมา จะเป็นโมเดลของ Mig15 ที่ โด่งดังของ tamiya ตัวเนี้ยพอดีเลือกกล่องมาจะเป็นทำสีมาให้เลยในตัวของ ตัวผิวของเครื่องบินปีกลำตัว ตัวฝาครอบห้องนักบิน พวกเนี้ยจะทำสีมาให้เลย แต่ว่าถ้าคนที่เล่นโมเดลอยู่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าถ้าเกิดโมเดลที่มีการทำสีมาให้เนี่ยเวลาประกอบเนี่ย มันจะเนียบยากเพราะว่าเวลารอยประกบที่ลำตัวเนี่ยชัดๆเลยประกบเสร็จปุ๊บ มันขัดแต่งไม่ได้ เพราะว่าสีก็จะหลุดไปด้วย ถ้าหาสีที่เบอร์ที่ตรงก็ตัวนี้ก็ง่ายหน่อยก็เป็นสีเงินนะ silver ตรงๆเลย มาทาทับในส่วนที่อุดขัดลำตัวปีกอะไรเงี้ยไม่ตรงเบอร์สีก็จะไม่เหมือน แต่วันนี้ง่ายหน่อยก็อุดขัดแล้วก็ทาสีไปก็เนียนหน่อย ค่อยยังชั่วแต่ถ้าเป็นพวกลายพรางอะไรอย่างเงี้ยก็จะยากหน่อย แต่ว่าก็ง่ายดีเพราะว่าขี้เกียจทำสี ตัวโมเดลถ้าเป็น รุ่นเนี้ย จะให้มาเป็น ทั้งรุ่นทำสีของผิวเครื่องบินและรุ่นไม่ทำสี อันนี้ราคาจะสูงกว่าเพราะทำสีมา แต่ว่าทั้ง 2 รุ่นของ tamiya 1:48 Mig15 เนี่ย ก็จะให้ รายละเอียดของเครื่องยนต์เนี่ย สวยที่สุดเป๊ะที่สุดประกอบง่ายสุด แต่ราคามันก็จะสูงเกือบสุดแล้วกันนะ ก็ให้รายละเอียดชัดเนี่ยมันจะมีช่องดูดอากาศ จะมีตัว หม้อน้ำมันเครื่อง แล้วก็จะมีห้องเผาไหม้เนี่ยเห็นชัดเลยเป็นกระบอกกระบอกกระบอกอยู่ด้านหลังนะตรงกลางๆ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัว กระบอกท่อไอพ่น ด้านท้ายเลย อันนี้จะโชว์แล้วก็เอา body ตัวกรวยหางเสียบถอดใส่ได้โชว์ ตัวนี้ถือว่าเป็นรายละเอียดสูงของ Mig15 แล้วกัน เป็นตัวเอกของกลุ่ม Mig15 ที่ทำโมเดล ก็เป็นหนึ่งในเครื่องยนต์เครื่องบินที่เวลา ประกอบแล้วได้โชว์เครื่องสวยดี อีกอันก็จะเป็นของ F86 Sabre F86 Sabre อันเนี้ยจะเป็นของ Academy 1:48 เป็นเครื่องยนต์ General Electric J47 GE 17B ชื่อยาวหน่อยนะ J ก็ Jet 47 แล้วก็ GE ก็ย่อมาเลย General Electric <laughs> บริษัทเก่าแก่ แล้วก็ 17B ก็รุ่นที่ 17 แล้วก็ B ก็ขอไข่นะ 17 ขอไข่ ก็รุ่น Jet 47 General Electric 17 ขอไข่ J47GE 17B อันนี้เป็นตัวเอกของเครื่องยนต์ไอพ่นของเครื่องบิน F86 Sabre Sabre ตัวนี้ในกล่องจะให้เป็น F86 F30 F86 ออกมาหลายรุ่นนะ ก็จะมีดังๆก็ F40 นะ อันนี้จะเป็น F30 คล้ายๆกัน ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ปีก แล้วก็เสาอากาศ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็แตกต่างกันไป อันนี้จะดังเอามาคู่กันเลย เพราะว่า1:48 ตัวเนี้ย จะวางคู่กับ Mig15 ได้ แล้วเวลาโชว์เครื่องก็เปิดดึงกลวยหางออกมาโชว์ ก็จะเห็นเครื่องชัดเจนว่าเออ นี่นะ นี่คือเครื่องของ F86 Sabre อเมริกา อีกอันก็จะเป็นเครื่องของ Mig15 นะของ รัสเซีย รัสเซียก็ บริษัทผลิตเครื่องยนต์ก็ ส่วนใหญ่มีไม่เยอะนะมิโกยันบริษัทผลิตเครื่องยนต์ก็จะเป็นตูมันสกี้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ เครื่อ <coughs> งยนต์อีกสองอันที่ออกมาโชว์เครื่องแล้วสวยเนี่ยก็จะเป็นของ Dragon Dragon นี่จะเป็นเครื่องยนต์ BMW 003 เครื่องนี้จะ ถ้าจะเทียบขนาดในยุคแรกของเยอรมันที่เริ่มใช้งานนะเครื่องบินไอพ่นก็ถือว่าเล็กกว่า ไอพ่นตัวแรกของโลกก็คือเครื่องยนต์จุงเกอร์จูโม่004เนี่ยที่วางอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ไอตัว BMW 003 นี่จะเป็นเครื่องยนต์ไอพ่นที่ ใช้กับเครื่องบิน He162 นะ Heinkel 162 เป็นเครื่องบินไอพ่นไม่ใช่ลำแรกของโลกที่ปฏิบัติการลำแรกจะเป็นเม262 เครื่องยนต์จะติดอยู่ด้านหลัง แต่ว่ารายละเอียด ด้านหลังของเครื่องบินจะรายละเอียดดากอนให้เนี่ยสูงละเอียดสูงมาก เพราะว่าในตัวกล่องของดากอน He162 เนี่ย Salamander เนี่ย จะมี photo etch ก็คือชิ้นส่วนโลหะมาให้เลย ให้ในส่วนของบานพับฝาครอบเครื่องยนต์ แล้วก็พวก รายละเอียดของตัวตะขอเกี่ยวเครื่อง แล้วก็ ตัว photo etch ชิ้นส่วนโลหะนะเป็นแผ่นบางๆ เอาไว้ทำเป็นท่อทางของท่อน้ำมันที่จะส่งน้ำมันเข้าสู่เครื่องยนต์เจ็ต เครื่องยนต์เจ็ตก็จะเป็นของ BMW 003 อันนี้รายละเอียดสูงมาก ถ้าเทียบก็เกือบละเอียดสุดแล้วกัน เพราะว่าถือเป็น New Tooling นะ เป็นโมเดลที่ใช้ ตัวแม่แบบคอมพิวเตอร์ในการช่วยแกะแบบจะรายละเอียดสูง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินที่โด่งดังมาก เพราะเป็นเครื่องบินที่ ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นปฏิบัติการจริงแบบแรกของโลกเม262นะเมเซอร์สมิธ262 เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ของยุงเกอร์จูโม่004 004 ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไอพ่นใช้งานจริงเลยแบบแรกของโลก ก็ติดอยู่บนเครื่องบินไอพ่นจริงแบบแรกของโลกที่ปฏิบัติงานจริง อันนี้จะดังทุกคนจะรู้จัก จะเป็นมาตราส่วน1ต่อ 32 ตัวนี้ใหญ่สุดนะสเกลจะไม่เท่ากันนะที่เรียงอยู่นี่จะมี1ต่อ48อยู่3ตัว3กล่อง แล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็น1ต่อ32ใหญ่มากเป็นของฮาเซกาวะ ฮาเซกาวะเนี่ยจะออกโมเดลตัวนี้มาในยุค 70 เลยโด่งดังในยุค 80 เก่ามากเป็นโมเดลที่ ขึ้นรูปแกะแบบด้วยมือเพราะสมัยนั้นไม่มีคอมพิวเตอร์ฉะนั้นทุกอย่างจะมาจากมือล้วนๆใช้ เครื่องคิดเลขก็ยังไม่มีฉะนั้นจะต้องใช้ slide rule จะใช้ vernier caliper แล้วก็ตัวแกะแบบต่างๆที่เป็น manual analog ล้วนๆมือเขียนแบบเลยกระดาษเขียนแบบเลยฉะนั้น การประกอบจะค่อนข้างไม่ค่อยลงเท่าไหร่ยาก ประกอบยากแต่ว่าใหญ่แล้วก็เป็นยุคแรกอะสวยถ้ามีชุดแต่งพวกเรซินหรือ photo etch ซื้อมาต่างหากนะเอามาแต่งก็จะสวยมาก เพราะว่าตัวนี้ใหญ่แล้วก็ให้เครื่องยนต์มาสองเครื่องเลยทั้งสองข้างเลยฉะนั้นถ้าผ่าโชว์เนี่ยก็จะเห็นชัดๆเลยว่าออกมาแล้วสวยเป็นยุคแรกที่มีการผ่าโชว์เครื่องยนต์แบบพลาสติกนะของญี่ปุ่นแล้วกันเพราะว่าฮาเซกาวะนี่ก็เป็นแนวหน้า ก็ให้เครื่องยนต์มาเครื่องยนต์ไอพ่นยุคแรกของโลกเนี่ย จะแข่งกันนะสองประเทศ ที่แข่งกันในยุคแรกเลยที่สำเร็จจริงๆมันประสบความสำเร็จพร้อมๆกันนะ ในยุค 30 ประมาณ 1939 เนี่ย เยอรมันกับอังกฤษแข่งกัน ก็อังกฤษเนี่ยจะเป็นตัว ข้าราชการ วิศวกร อากาศยานแฟรงค์วิเทอร์ ผลิตเครื่องยนต์ของตัวเองมาเลยเขาเรียกว่า Whittle Engine นะแล้วก็ผลิตสำเร็จปุ๊บพอเป็นของราชการเนี่ยไม่มีบริษัทอะไรทั้งสิ้นก็ให้โรลส์รอยซ์เป็นคนผลิตแล้วก็ใส่ในเครื่องบิน Gloster Meteor เลยถ้าไม่ใช่เครื่องบินทดลองนะปฏิบัติงานจริง Gloster Meteor ก็ออกมาปฏิบัติงานหลังจากเครื่องบิน Messerschmitt 262 ของเยอรมัน แฟรงค์วิเทอร์เนี่ยก็จะแข่งกับ ฟอนโอฮาน คือคนผลิตเครื่องยนต์ไอพ่นแบบแรกของโลก ผลิตออกมาเสร็จก็ ให้กับแต่ละบริษัทเอาไปแข่งขันกันแล้วก็เอามาใช้กับเครื่องบินจริงแต่ว่าบินจริงของโลกอันแรกเลยเนี่ยก็ตัวฟอนโอฮานประสบความสำเร็จ ที่เยอรมันจะไม่เหมือนอังกฤษอังกฤษเจ้าเดียวเลยคนเดียวเลยออกแบบก็แฟรงค์วิเทอร์คิดหลายคนแต่ว่า ทำจริงผลิตจริงใช้จริงสำเร็จคนแรกก็แฟรงค์วิเทอร์ หลังก่อนหน้านั้นไม่กี่เดือนเยอรมันสำเร็จก่อนก็คือ ฟอนโอฮาน ฟอนโอฮานก็ ทำการทดลองแล้วบินสำเร็จแล้วก็เอามาใช้จริงกับเม262แต่ก่อนหน้านั้นหลายบริษัทผลิตเครื่องยนต์ไอพ่นออกมาเต็มไปหมดเลยแต่มันยังไม่ได้บินเนี่ย ก็เยอะแยะเลยนะหลายบริษัท ออกมาเพราะเยอรมันถึงจะเป็นรูปแบบฟาสซิสต์นะ ในสมัยนั้นแต่ว่าการผลิตก็แข่งขันกัน เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เยอะระบบวิศวกรรมเยอะทุกบริษัทดังๆอ่ะที่เราเห็นกันเนี่ยก็ผลิตเครื่องยนต์ไอพ่นมาเต็มไปหมดเลย จนมาสำเร็จที่ตัวเครื่องบิน Messerschmitt 262 ฉะนั้น เยอรมันผลิตทดลองใช้และบินได้จริงก่อน ตามมาอีกประมาณสักเดือนหนึ่ง อังกฤษก็ตามมา แต่ว่าใช้งานจริงก็เยอรมันใช้ก่อนเครื่องยนต์ ที่ใส่ในเครื่องบินเม262เนาะ แล้วก็อังกฤษก็ตามมา ส่วนอเมริการัสเซีย ก็ตามมาทีหลัง หลังจาก 1945 เนี่ยพอยุโรปสงบไม่มีสถานการณ์อะไรแล้วเนี่ยเครื่องยนต์เครื่องบิน ก็ถูกแย่งชิงนะเทคโนโลยีชิงกันเต็มไปหมดเลยเอามา แต่ว่าในความเป็นจริงเครื่องยนต์ของเยอรมันแทบไม่มีใครเอาไปใช้เลยแปลกประหลาดมาก ทุกคนใช้เครื่องยนต์ของโรลส์รอยแฟรงค์วิเทอร์เนี่ย เอาไปหมดรัสเซียก็ซื้อไปแล้วก็ไปถอดแบบกลายเป็นเครื่องยนต์ของบินมิก ส่วนอเมริกานี่ก็มอบลิขสิทธิ์ให้เลยเอาไปผลิตกันเองเลย ไปผลิตเป็นเครื่องบินที่เห็นกันหมดก็คือ ไอ้ Aero Comet แล้วก็เครื่องบิน F86 Sabre จะมีของฝรั่งเศส เจ้าเดียวที่ออกมาเป็นเครื่องยนต์ Snecma Snecma นี่ใช้ BMW 003 นะกลุ่มของตัวเนี้ยเอามาเป็นต้นแบบ ฉะนั้นเครื่องบินฝรั่งเศสทุกวันเนี่ยก็ฐานมาจากเครื่องบินของเครื่องยนต์เยอรมันประเทศเดียวเลย ที่เหลือฐานจะเป็นของมาจากอังกฤษ ก็ต้นแบบจริงๆนะนี่คือสิ่งที่ทำให้ เกิดขึ้นมาของเครื่องบินไอพ่นประวัติศาสตร์ของเครื่องยนต์เครื่องบินไอพ่น อันนี้ก็คือโมเดลที่ ประกอบ แต่เครื่องยนต์ตัวเครื่องบินยังไม่ได้ประกอบ ก็เอามาโชว์เพราะว่าชอบเครื่องยนต์ไอพ่นรายละเอียดสวยดี Jet Engine